SCP-049 มีลักษณะเป็นมนุษย์ที่มีความสูงประมาณ 1.9 เมตร ที่สื่อถึงรูปร่างลักษณะของหมอกาฬโรคในยุคกลาง SCP-049 ดูเหมือนจะสวมเสื้อคลุมยาวที่มีความหนา และหน้ากากเซรามิกที่แสดงถึงวิชาชีพของเขา แต่เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของมันรวมถึงหน้ากาก ดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของมันมากกว่า ในเดือนพฤษภาคม 2020 หลังจากเหตุการณ์ความวุ่นวายที่ SCP-682 ได้หลบหนีไป SCP-049 ได้ใช้โอกาสนี้แอบไปลักลอบเก็บสาร MOE ที่ตกค้างอยู่ในห้องของ SCP-682 กลับมาทดลอง และได้ปรับแต่งเป็นแบบที่เขาต้องการ หลังจากที่ SCP-049 ได้สิ่งที่เขาต้องการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาจึงได้พยายามหลบหนี แต่เขาก็รู้ตัวดีว่าต่อให้เขาจะหนียังไง แต่สุดท้ายเขาก็ต้องโดนจับอยู่ดี นั่นก็เป็นเพราะรูปร่างและลักษณะของเขาที่แตกต่างจากคนอื่นไปมาก SCP-049 จึงได้ใช้สาร MOE ที่เขาดัดแปลงมาฉีดเข้าสู่ร่างกาย เมื่อสาร MOE ออกฤทธิ์ ร่างกายของ SCP-049 ก็เริ่มหดตัวลง ส่งผลให้ส่วนที่เป็นเหมือนหน้ากากและเสื้อผ้าของมันได้แยกออกจากร่างกาย และตอนนี้ร่างกายของ SCP-049 ก็เหมือนเด็กอายุ 12 ขวบ ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะอายุหลายร้อยปีแล้วก็ตาม หลังจากที่กลายสภาพโดยสมบูรณ์แล้ว SCP-049 ก็ได้ทำการหลบหนีออกจากที่คุมขัง เจ้าหน้าที่นั้นได้ออกตามหา SCP-049 แต่ไม่ว่าจะตามหาเท่าไหร่ก็ไม่พบ เพราะเนื่องจากร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง มิหนำซ้ำ SCP-049 ก็ยังสามารถถอดหน้ากากออกได้ จึงแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะตามหา SCP-049 เนื่องจากการใช้สาร MOE ในครั้งนี้ไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแลจากแมวเหมียวและองค์กร MM มิหนำซ้ำสาร MOE ก็ได้ถูกปรับแต่งไปอย่างมาก SCP-049 ที่กลายสภาพแล้ว จึงไม่จัดอยู่ในโมเอะโมเอะไทป์ ทางองค์กรจึงได้ตั้งชื่อสาร MOE ที่ถูกดัดแปลงว่า LOLI และอะไรก็ตามที่กลายสภาพโดยสารนี้จะถูกเรียกว่า โลลิโลลิไทป์ SCP-049 ที่กลายสภาพเป็นคนแรกและเป็นคนสร้างสารนี้ขึ้นมา จึงได้ชื่อว่า โลลิโลลิ000